ก้าทุกคนด้วยครับคือผมไปแล้วนะครับเอกนะ วันนี้พบกับการรีวิวเกมใหม่ <laughs> JUMP Assemble นะ ก็หัวร้อนๆมาเลย ก็ในส่วนของเมงูมินั่นเองนะ Fushiguro Megumi นะ เราจะมาเล่นในส่วนของน้อง ส่วนมังงะเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ
緑剣コン。俺はヒーローじゃない。
ก็อ่านมังงะถูกลิขสิทธิ์ได้ที่มังงะพัดนะ
呪術師なんだ。
อืม ในเรื่องจูจูตสึไคเซ็น ผมว่าสนุกเลยช่วงนี้ อ่า แต่เมงูมิก็ตามนั้นแหละ ห้าม spoil ใต้เมนต์นะ ถ้าผมเห็นปุ๊บผมลบนะ เพราะผมอ่านแล้ว โอเคไหม กันแบบบางคนเขายังไม่อ่าน โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go do
Star Arena.
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ
Five seconds till the battle begins.
อัพสองมา
命はかけて
Prepare to strike.
ส่วนตัวผมคิดว่าหนึ่งเคลียร์ไว
捨てる気はありません。
กว่านะ
All troops deployed.
ใช่ เพราะสองมัน cooldown นานครับ ค่อนข้างนาน เอ้า ว่าไหนผม นี่เลนผม
命はかけても捨てる気はありません。
ใช่ อันนี้เนซึโกะนะครับ ตีแล้ว ต้นเกมเราแรงกว่าเขาอยู่แล้วนะครับ อุ้ย เขาเริ่มแรงแล้ว เวอร์เวอร์เอาไม่มีใครกันบน โกคูไม่อยู่
食っていいぞ。
สองหนึ่งเหรอ ลุมกันเหรอ ตัวลีเด็ดนาย พวกนายได้เจอหมาดอน ของข้าพเจ้า
First blood.
こいつは視力食うから単体でしか使えない。
เอ้าเขาเดินเข้าป้อมเราทำไม
An enemy has been slain.
อืม เข้าป้อมอย่างนี้ก็ต้องหวานๆหรือเปล่า ใช่ไหมทุกคน ก็เก็บเลือดกัน ตัดไปก่อน เราไม่รู้ว่าใครจะได้นะ อ่า ก็ตัดตัดไป
命はかけて
ตอนนี้โกคูยืนนิ่งไปแล้ว
捨てる気はありません。
ตอนนี้อาจอัพสองนำนะ เพราะตาก่อนๆผมเล่นแบบอัพหนึ่งนำตลอด ตีได้ตีไปครับ ผมรู้สึกว่าเอาไอ้นั่นมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ฟิกเกอร์ ผมเอามาทีไรผมตายทุกที อุ้ยครึ่งหลอดนะ ป้อมทำเล่น
視力食うから
มีชิกิยังมีช่วยตีนะครับ ก็เลยแรง
単体でしか使えない。
อาจจะ
An enemy has been slain.
こいつは
อื
Killing spree.
知力食うから単体でしか使えない。
ม เจอช้าง คุณเจอช้างผม เขาจ้องจะเล่นคุณ นี่คือวิถีคนขี้เกียจครับทุกคน อาร์ วี ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อาร์ วี ต้องกลับสถานเดียวอ่ะ ไม่มีอะไรที่มันฮิวได้แรงขนาดนี้เลยจริงๆ
An ally has been slain.
เป็นเมดก็ต้องดันบ้าน ใช่ไหมทุกคน
An enemy has been slain. Your team has destroyed the turret.
ผมน่าจะตายปะ กลางอาณาเขตสวนปะ
看護
Rampage.
อืม เกือบตาย ส่งมาดอนนะ
An ally has been slain.
ผมไม่ไหวละ ผมจะตายนะสิ ดีนะ นารูโตะเขาไม่เอาสุด ถ้าเอาสุดผมก็น่าจะตายไปแล้ว อันนี้คือเกมสี่ต่อห้านะครับทุกคนอย่าไปซีเรียสนะ นี่แหละ ดูชื่อเขาไว้นะ เมืองสิบหกนะ
命はかけても捨てる気はありません。
เมืองหรือเมีย สักชื่อหนึ่ง แต่อิชิดะอยู่เลนล่างเขาสู้กันอยู่
An enemy has been slain.
อื ม
万象。
นี่สงครามของอิชิดะ นักรบเลือดพันปี แล้วก็ดันกลางไปเรื่อย <laughs> ผมไม่เอาเล่น ผมจะดันจริง เอาอย่างนี้
こいつは磁力食うから単体でしか使えない。
นี่ถ้าผมได้ก็คุ้มอยู่นะเมื่อกี้ จะได้ ถ้าเรามีชิกิอะมีช่วยตีก็จะแรงนะครับ
剣コン。
มันกระตุกอะไรไม่รู้
Killing spree.
ทันนะ ผมจะตาย โอ้โห ป้อมเนี่ยตีอย่างแรง แรงมาก
剣コン。
Your team has destroyed the turret.
ตีแรงเหมือนวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของป้อม อะไร มีคนไทยไหม
Your turret has been destroyed.
มี บอกเขาก่อน เขาถามนะ
An enemy has been slain. Your team has destroyed the turret.
領域展開。看護安衛
Unstoppable.
ฆ่าหมดไปสนลูกใครผมบอกให้ ผมไม่สนอยู่แล้ว เราเป็น อะไรนะ ผู้ใช้ขุนไสยเวท
コン万象。
ขอฟาร์มก่อน โน ไม่มีทั้งนั้นแหละ ที่นี่ใครก็ฟาร์มกัน ไม่มีครับหนุ่ม เอามันซิชิโนบุจัง พ่อไม่ต้องออกโรงเอง
食っていいぞ。
Killing spree.
สวย
Shut down!
領域展開。勘合安永て。玉剣コン。
ไม่ค่อยเจ็บมากนะ ก็ยังยื้อได้อยู่ เขาวอกลางนะครับ เหมือนจะรู้ว่าผมเป็นคนไทย เพราะผมบอกเขาเมื่อกี้นะ
こいつは知力食うから単体でしか使えない。
ชอปเปอร์มากลาง อันตราย
玉剣コン。領域展開。勘合安永て。
Godlike.
อึดอึดชอปเปอร์
Legendary.
แล้วก็ตายอยู่ดี อันนี้แก้แท็บไปเลยก็ได้นะครับ ถึงแม้แรงก็เถอะ แก้ไปเลย วางจิกิยามิทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวเราไปละ วาร์ป เอาวาร์ปสิลูก ปกติผมชอบอัพหนึ่งอะ อัพหนึ่งนำมัน มันเรียกน้องหมามาเป็นเพื่อนไง บ่อยดีกว่า ใช่ แต่ไม่ค่อยมีประโยชน์มากนะ น้องหมาก็แรงอยู่ แต่ถ้าสองแรงกว่า ช้างน้ำวอริเออร์ผม เขาเอา
An ally has been slain.
หุ่นยนต์มาตีบ้าน
万象。
Rampage. Your team has destroyed the turret.
เลยมีชิโนบุตัวตึงเราอยู่นะครับ ก็เลยไม่เหนื่อยมาก ตอนนี้
Unstoppable!
แต่ก็อยากขอความร่วมมือพวกเขานะแบบยังไงอะเวลา อ้าว เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
こいつは知力食うから
เจ็บเจ็บ
単体でしか使えない。玉剣コン。こいつは知力食うから
Shut down.
単体でしか使えない。
An enemy has been slain.
นี้
An enemy has been slain.
こいつは知力食うから単体でしか使えない。
บูโดนเยอะมาก ต้องให้บูรับครับ
知力空から
โอ้โหแล้วสะบัด
An enemy has been
หน้าสะบัด
単体でしか使えない。
slain.
ได้อยู่ น่าเบื่อ อิชิดะ
万象。
เอามันสิลูก
An ally has been slain.
อืม
Killing spree!
โจมตีเลย
っていいぞ。
เกือบถึง อันตรายนะครับ ถ้าโดนเมื่อกี้ก็เจ็บอยู่นะ ผมหา เพื่อนโดน ไปไหนละ ไอ้แสบตัวเมื่อกี้มันไปไหนละ ผมไม่มีเลือดนะสิ ประเด็น เอ้า แล้วเก็บไปทำไมอ่ะ เลือดเต็ม พระเจ้า โอเคได้แล้ว
Godlike.
ของดี สวย อิชิดะ อิชิดะฝั่งเราตึงนะครับ เล่นได้
領域展開。
โอ้โห ผมโดนเยอะเกิน แล้วเขาเดินคู่กัน
Legendary!
โอเค สวยอยู่ อยู่ในหญ้า ไม่รู้ไป
万象。
ผมว่าอันตรายอยู่นะเวลาเล่นอย่างเงี้ย เพราะว่า
Your team has destroyed the turret. Killing spree! Legendary!
โอ้โห
Double kill!
เขาแรงกว่าครับ เขาป่า
You have been slain.
Shut down.
แข่งทันครับ คิวไปเลย เจ็บเจ็บ
玉剣コン。
ขึ้นบ้านยากครับ
こいつは知力空から単体でしか使えない。
โดบูเก็บไปอยู่
万象
บันโช
剣コン。でいいぞ。
Legendary!
สวย ใครเก็บก็ได้ครับคุ้มหมดนะ
食うから
โอเค
単体でしか。
หมาผม
Legendary!
อืม
Legendary!
แรงอยู่นะ แท็บมันนะ แท็บมันแรงอยู่นะ เราไปเล่น อ้าวยอมแพ้ ก็จบเกมไปเป็นที่สวยงามแล้วสำหรับตานี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ เฮ้ย ฝั่งผมไม่มีโกคูเนี่ย คุณยอมแพ้ทำไม ผมว่าอิชิดะน่าจะ เอ็ม วี พี ฝั่งผม ไม่น่าใช่ผม อืม น่าใช่ละ
僕の銀霊子爵の連射弾数はせんにひゃくだ。
เก่งอยู่ครับ เก่งอยู่ อิชิดะคนนี้นะ แต่โกคูนิสัยไม่ดีนะ เข้ามาเปลืองสล็อตนะครับ ให้คนที่พร้อมเขาเข้ามาเล่นดีกว่านะ ลูฟี่เล่นดี นาโตะก็โอเคอยู่ครับ ฝั่งข้าม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ในส่วนของนี่นะครับ Fushiguro Megumi นะ น้องหมาเรานั่นเองนะครับ อ่า ก็ใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาได้นะ แต่ผมรู้สึกว่า เออโค้ชเบต้าเปิดรับคนเข้าเซิร์ฟพรุ่งนี้วันสุดท้าย พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วมั้ง วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบแปด ก็เผื่อใครสนใจก็มาเล่นได้ครับ ถึงวันที่ยี่สิบเก้าเขาเปิดคนรับคนเข้าเซิร์ฟเพิ่มเติมนะ จริงๆวันนี้ก็รับคนเข้าเซิร์ฟเยอะอยู่นะ แต่ผมอยากเล่นตัวนี้มากเลยอ่ะ นี่ในมัส อะไรนะ พระเอกใช้ได้พลังกล้ามไม่มีพลังเวทโคตรเท่ แต่นี่พระรองนะครับ ค่อนข้างเท่นะ ก็คลิปต่อไปก็อยากจะรีวิวเจ้าตัวของโนบาระนะ โนบาระเห็นเขาบอกว่าเก่งนะ ก็ แล้วเจอกันเจ้าเน่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับนะบาย ก็ คำพูดกันจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นเกมนะ จบที่เกม ก็แล้วเจอกันเจ้าเน่บัตรเน่